สวัสดีครับเจอกันอีกคลิปหนึ่งครับ นะครับพาไล่ทีละตัวเลยนะครับ เผื่อใครสนใจนะครับตัวนี้เป็นนิวสองพันยี่สิบนะครับ ตระกูลทองนะครับ เบอร์โทร เบอร์โทรตามนี้เลยนะครับใครสนใจติดต่อสอบถามนะครับ นี่ครับนิวสองพันยี่สิบนะครับ ตัวนี้เป็นนิวสองพันยี่สิบนะครับรถเกี่ยวข้าวตระกูลทองนะครับตัวนี้เป็นรถใช้งานแล้วนะครับ อาจจะมี ขี้ตมขี้โคลนบ้างนะครับตัวนี้เป็นรถใช้งานแล้วนะครับ เดี๋ยวพาดูนะครับ ระบบนะครับ พวกนี่ครับแต่ด่วน ครับ สีสันสวยงามนะครับตัวนี้เป็นเลสด้านนะครับ เลสทั้งคันนะครับเป็นเลสด้านนะครับ นี่นะครับ การจับคอนะครับ เป็นเลสทั้งหมดก็ดีนะครับแต่ นี่ครับ ข้อดีของเขาคือนะครับเขาใช้เหล็กประกบด้วยครับ ใช้เหล็กประกบนะครับ ถ้าเป็นเลสทั้งทั้งลำมันก็จะแตกได้นะครับช่วงนี้นะครับ นี่ครับเลสนะครับ หนานะครับนี่ครับความหนานะครับ หนานะครับเลสนะครับ ล้อนำยี่สิบครับ นี่ครับตัวนี้ช่วงล่างดีสามเหมือนกันไหมนี่
เหมือนกัน
ช่วงล่างดีสาม ล้อนำยี่สิบสเตอร์ยี่สิบเก้า
สี่แปดข้อ สี่แปดเจ็ด สี่เจ็ดข้อ
ตัวนี้โซ่สี่สิบเจ็ดข้อสเตอร์ยี่สิบเก้า
เก้าแล้วนำยี่สิบ
เอาปั๊มอะไรอะครับเนี่ย
เมื่อเช้าว่าเหมือนกันเนี้ย
คาวาเหมือนกัน เป็นปั๊มแฝดใช่ไหม ปั๊มแฝดคาวา เพิ่งเคยเห็นนะนี่ ปกติเคยเห็นแต่พวกปั๊มของเกษตรพัฒนา แต่ตัวนั้นมันไม่รู้ว่าของอะไร ตัวนี้เป็นสองพันยี่สิบใช่ไหมนี่ ครับ สองพันยี่สิบ ผมว่าเลดด้านแล้วมันสวย ไม่ต้องเงามันอยู่เสมอต้นเสมอปลายดี มันมาวันแรกยังไงมัน วันสุดท้ายมันก็ยังอยู่อย่างนั้นน่ะ แม่นบอเสียมืด มือแรกยังไงกะมือสองก็อยู่สั่นมือท้ายก็อยู่สั่นเดี๋ยวนี้ งาม งามแบบเท่ มีเสน่ห์ในตัวเลยนะนี่เดดด้านเนี่ย
มันไม่ มันไม่ขึ้นกับสติกเกอร์ครับ
อืม มันอย่างนี้แหละ ไม่ต้อง บำรุงรักษาอะไรมากมายเลยเลดด้านเนี่ย ฉีดน้ำยาใส่อย่างเดียวพอ เดี๋ยวนี้ทำแต่อย่างนี้หมดแล้วอ่ะหม้อน้ำอ่ะ มันมันแตกต่างจากตัวเดิมยังไงอ่ะ
ดูเดิมเขาว่าถ้ามันรั่วแล้ว น้ำมงน้ำมันมันหกมาโดนสายพานไง
อืม
ออยอ่ะ
ไอ้ตัวนี้ถ้ามันรั่วแล้วมันลงข้างล่างเลยใช่ไหม
อ่ามันก็จะนี่น้อยหน่อย
อืม แล้วเขาบอกว่านะ ก็ จะทำเหมือน ของพรกินรีใช่ไหม ทำ
ออนเนี่ยไอ้นี่ก็วิชาญไอ้นี่ก็ทำอย่างเงี้ย
อืม
ขอต่อ
คล้ายๆทรงของพรนะเพราะว่ามัน เวลาน้ำมันรั่วนะมันจะไม่หยุดใส่สายพานนะครับ สุดจัดประหลัดมือบอกครับ รถคันนี้รถประหลัดมือครับเดี๋ยวคันนี้นี่ อ๋อประหลัดมืด ประหลัดมืดประจำการคันนี้ใช่ไหมนี่ นะครับเดี๋ยวจะพาไปดู ระบบข้างบน ห่วยมืดไม่เห็นตั้งนี่มาแล้วแม่นี่ใส่มาแล้วเลย นี่ก็ เป็นเพื่อนนะครับเพื่อนที่บ้านนะครับขับนะครับไปขับให้เขานะครับ นะครับตัวนี้เป็นนิวนะครับออนิวสองพันยี่สิบนะครับ ใครสนใจคันนี้ก็ขายนะครับขายเหมือนกันนะขายทุกคันครับ
บอกอยู่บางเลนอีกสี่คัน บางเลนไม่ได้มา
มี ตัวใหม่ล่าสุด ยังไม่ติดสติกเกอร์ยังไม่มาครับใครสนใจก็มาดูได้นะครับ เอาตัวนี้ทำไมเป็นแผงของโชคบุญชูอ่ะ
ก็ไปซื้อแผงออกมา
แผงตัวนี้อ่ะ อ้าวโชคบุญชูเขามีเครื่องยิงเลเซอร์ด้วยอ่ะ
ไม่มีหรอกเขาทำอะไรขาย
อ๋อนึกว่าเขามีแผงเลเซอร์
เราบางทีไอ้อย่างไงเนี่ยเราก็ไปซื้อกองกองอะไรไปให้เขาทำถังน้ำมันเนี่ยให้คน
อืม
ทำ
อ้าวแล้วแล้วโชคบุญชูเนี่ยอยู่ไหนอู่โชคบุญชูอ่ะ
เขาอยู่แถวแถวบ้าน
อ๋อแล้วมัน โอ้
ซีกับตะไน
เดี๋ยวคุยนอกไมค์ดีกว่าคุยใน ไมค์ไม่ได้ ต้องหลังไมค์
เขาทำรถเกี่ยวตรงอยู่
อ่ะมันก็มีอยู่ไม่ใช่เหรอ
ฮะ
มันก็มีอยู่ไม่ใช่เหรอ
เขาทำตู้ส่งตู้นวดเนี่ยส่ง
ไอ
สมพงษ์กับวรพจน์
อืมโชคบุญชูใช่ไหมเขาก็เห็นทำรถขายอยู่ไม่ใช่เหรอ
ถ่ายด้วยไงแต่ส่วนมากเขาเขา
เขาเขาทำ เขาทำมาเกี่ยวถ้ามีคนสนใจเขาก็ขาย
เขาทำรถทำรถขายเลยล่ะ
อืม
ทำมาทำขึ้นตู้ขึ้นในนี่หมดในนี่แหละ
ก็ ก็เห็นมาลงแถวบุรีรัมย์อยู่ปีที่แล้วนะครับ เดี๋ยวพาดูระบบข้างบนนะครับ ตัวนี้หน้าสวยนะครับตัวนี้หน้าก็สวย สวย
เดี๋ยวไม่ได้เหรอ น่าจะสองตันเจ็ดนะมั้ง
อุ้มสองตันเจ็ดนะครับโอ้อุ้มใหญ่นะถ้างั้นอ่ะ
คันใหม่ไอ้ของคันใหม่นั้น สองพันแปดไป
อุ้มใหญ่มันดีไหมอุ้มใหญ่เนี่ย
ดีไหม
ไม่อุ้มใหญ่มันดีไหม
ไม่รู้เลยดิแล้วแต่คนชอบ
ตัวนี้สวิงเก้าสิบเหรอ ท่อ ใช่ไหม
ได้เก้าสิบได้ที่ไหนอ่ะ
อ๋อร้อยแปดเหรอ มองไม่เห็นโซ่เมื่อกี้ ตัวนี้ก็สวิงร้อยแปดสิบนะครับ
เฟืองเป็นเฟืองอะได้
ตัวนี้สวิงร้อยแปดสิบนะครับ ใครสนใจก็มาดูได้นะครับ <coughs> ขายขายพร้อมคนขับ ขายเอาคนขับไปด้วยเลย อ้าวทำไม control หน้ามันมีสองฝั่งอ่ะ ฮะพี่ครับ ทำไม control หน้ามีสองฝั่งอ่ะ
ก็ให้มันไอ้นี่ไงเพื่อว่าปั๊มมันเป็นอะไรเราก็ยังช่วยมันได้ไง
เนี่ยมันมีฝั่งซ้ายด้วยอ่ะ
นั่นแหละ เอ้า เพื่อมาช่วยมันไงเพื่อเลี้ยวยากๆอ่ะแล้วก็ไอ้ต้านเครื่องอ่ะ
อ๋อ อ๋อเพิ่ง
เพื่อเขาช่วยมันห้าเพื่อปั๊มเรามันแย่วันนึงนะ
ครับ
เพื่อปั๊มปั๊มปั๊มมันไอ้นี่
เผื่อปั๊มไม่มีแรงใช่ไหม
เพื่อปั๊มมันไม่มันเดินไม่เท่ากันนะ
นะครับระบบก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับ แต่มือมามัดยังไหววะ โอ้ นี่ครับ ระดับการมองเห็นนะครับ <coughs> เนี่ย ระดับการมองเห็นก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับทีนี้ก็จะเป็น control นะครับ ระดับการมองเห็นนะครับนี่นะครับ เราไม่ต้องยื่นหน้าออกไปไกลนะครับก็นั่งประมาณนี้นะครับ ก็โอเคนะครับนี่นะครับ นี่ครับก็จะเกี่ยวประมาณนี้นะครับ นี่นะครับระดับการมองเห็นนะครับ นี่ ก็ถือว่าทำได้ลงตัวนะครับระบบ ช็อปยิงนะครับปั่นหน้านะครับ ช็อปปั่นหน้า นะครับ สุดนี้ครับช่วงนี้นะครับชอบปั่นหน้านะครับตัวนี้ก็จะเป็นยก คอครับ ยกคอขึ้นลงนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบ คันเร่งนะครับคันเร่ง ตัวนี้ก็ขึ้นตู้อะไรต่างๆนะครับ นี่ครับ ระบบ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ซ้ายขวานะครับ ก็โอเคครับโดยรวมนะครับเดี๋ยวจะพาไปดู ดูข้างล่างอีกสักรอบนะครับ ดูหน้าตานะครับสองพันยี่สิบนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้าครับ ฝากติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ